ให้ช่วยเลย เอาแดนเซอร์ครับยี่สิบบาท ให้ออกมาละให้ยี่สิบ
บ้านของพี่
ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่จะคนงามคนงามตาเที่ยวดาวกันนอก
นับว่าเป็นบุญของน้องได้พบพี่มาทักน้องก่อน
พี่
อยากไป
อยู่ที่สมุทรสาคร ไม่มี action เลย ดูรูปอย่างเดียว
พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
จะไป
ขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
แฟนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ เอ้ยเป็นพยานให้กับกับเกษตร
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
จะไป
ขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องจะฆ่าตัวตายถ้าพี่ไปก็น้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งส วนาเกลือ แม่อยากร้องเพลงเพราะ
โอเคเนาะเนาะเอา
ชื่ออะไรนะ
พอพอ
คุณคุณสำเริงเหรอ
เอาคุณจำเริญครับคุณจำเริญ
ต่อหน่อยต่อหน่อย
คุณจำเริญมานี่หน่อยครับ
ร้องเพลงคู่
เอาคุณจำเริญครับ
ร้องเพลงคู่หน่อย
จำเริญ นี่ แต่ไอ้ไม้เนี่ยมันจะขว้างทิ้งไปแล้วเนี่ย
เสียงไม่ออกครับ
เสียงไม่ออกครับ
โอ้ขนาดเสียงไม่ออกกันนะ ดัง โอเค
อันนี้ไม่ออก
เอานะออกแล้วค่ะ เอาเพลงคู่เพลงคู่
เหรอ
ร้องได้ว่าเพลงคู่ไม่ค่อยถนัด
อ่า
โอ้โหนี่แหละเสียงสุดยอด
อ่าเพลงอะไรดีคะที่ร้องได้
จ้ะเออ
อ่านกเขาคูรักอ่านกเขาคูรัก
เออแต่ทำท่าที่เสียงออกไหมไม่ต้องจริง
โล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 
อ่ะออกไหม
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โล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 
ได้ได้ดังได้นิด ดังได้หน่อยนะ พี่พาดต้องเสียงดังไง
เพลงคู่ไม่ค่อยถนัด โล โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าคู่หาชูมัน
โอ้โหนิ่ม อันนั้นไม่ชวนเดี๋ยวปาโมดกับนายร้องมันนะ
นกโก่งคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสารนะ
ไม่ร้องเหรอ นะเข้าไปแจม
ใจ ข้า
เมื่อคืนได้ร้องไหม
ก็พี่ปักใจไฟรักใคร เจ้าใหญ่มิเห็นใจไม่กัน
รักมันรักกันรักกันก็มีแต่ใจใจ ไม่มีมารยาเสมือนไร คนคำ
ดวงใจ เอ๋ย ไม่เฉลย เอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก
พูดแจวแจวเรื่อยไป
้ว ออกจากปาก ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
พี่ปากกับ ที่ต้องการ
แน่ใคร
ไหนใคร
โน่นไงแฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันโปรดพำรำพันฝากชีวันรักกันไงเรา
รักกัน ยายรู้
ดูเอา พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาย งมัน
พี่จะเอาอย่างมันไม่เปลี่ยนแปรผันเลย
ช้าๆอ่ะอย่างเช่นอะไรนะ เพลงที่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงเดียวไปเลย